มาดูดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันพฤหัสตั้งแต่วันที่สองถึงเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันนะคะว่า วันพฤหัสอาทิตย์นี้จะเจอเรื่องราวอะไรมีอะไรให้ชื่นใจไหมนะคะ เจ้าชะตาฮึบ ชาววันพฤหัสมีใครไม่สบายหรือเปล่าจ๊ะ อืมนะ เหมือนมีเกณฑ์ไม่สบายนะเป็นภูมิแพ้เวียนหัว ปวดหลังบ่าไหล่อะไรพวกนี้เนาะ อารมณ์ร้อนนะอาทิตย์นี้นะ อู้ระวังจะได้รับข่าวของคนรอบข้างหรือคนใกล้ชิดหรือคนรู้จักกันเนี่ยว่า มีเออเขาจากไปอย่างกระทันหันหรืออะไรอย่างนี้นะคะจะได้รับข่าวนะ เหมือนจะมีใครโทรศัพท์มาบอกเออคนนั้นคนนี้เออเสียนะหรือเข้าโรงพยาบาลไม่สบายนะอะไรอย่างเงี้ย อืมดูเหมือนชาววันพฤหัสต้องไปด้วยนะเนี่ย นะคะ ตำแหน่งใจของชาววันพฤหัสรู้สึกมีความกลุ้มมีความเศร้าจังเลยนะชาววันพฤหัสนะ อาทิตย์นี้ ที่อยู่อาศัยเจ้าที่เจ้าทางดีอยู่นะ มีใครกำลังคิดจะไปมูที่ไหนไหมคะเนี่ย มีใครจะไปมูที่ไหนไหมจ้าชาววันพฤหัสถูกหวยลาวเมื่อวานสามตัวตรงได้คืนแล้วค่ะฟาดเคราะห์ไปค่ะโอ้ดีค่ะดีได้เยอะกว่าที่โดนไปใช่ไหมนะเพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนจะได้นะคะนะงวดหน้าลองซื้ออีกทีนะคะนะไม่เป็นไรฟาดเคราะห์ไปเนาะ อืม ในดีมีในดีมีเสียในเสียมีดีนะคะนอกคนเรานะในเรื่องการงานชาววันพฤหัสช่วงนี้รู้สึกเบื่อเบื่ออยากอยากนะคะเบื่อเรื่องการงานไม่อยากคุยกับคนในที่ทำงานเลยนะคะนะมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปนู่นไปนี่ด้วยและมีเกณฑ์เดินทางว่าจะได้ไปงานขาวดำด้วยนะเนี่ย นะคะแต่จริงๆแล้วชาววันพฤหัสเนี่ยมีไฟนะ มีไฟในการทำงานนะ นะคะแต่อาทิตย์นี้อาจจะรู้สึกเบื่อๆนะคะนะ อารมณ์แบบจอยอ่ะชาววันพฤหัสอาทิตย์เนี้ย นะ การเงินชาววันไหนอะไพ่เงิน <laughs> ไหนไพ่เงินอุ้ยมีไพ่เงินขึ้นมาทั้งทีเนาะเป็นไพ่ให้เงินคนอื่นเขาเนาะเหมือนกับจะต้องมีการช่วยเหลือบริวารมีการช่วยเหลือการเงิน คนรอบข้างอาจจะมีคนมาขอหยิบยืมเงินมาขอความช่วยเหลือด้านการเงินนะจ๊ะที่รัก นะ เออ จะมีเกณฑ์อย่างนี้เข้ามานะคะนะ อาจจะเป็นคนในที่ทำงานหรืออาจจะเป็นคนรักของชาววันพฤหัสก็ได้ที่ต้องการความช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะ นะ โอ้แล้วก็ระวังมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อค่าซ่อมรถค่าบำรุงรักษารถ นะคะหรือว่าอาจจะมีค่าใส่ซองไปงานขาวดำอะไรพวกนี้ก็ได้นะ งานเงินความรักความรักของชาว วันพฤหัสนั่นแน่ใครมีมีหลายคนนะ ชาววันพฤหัสอาทิตย์นี้มีเกณฑ์อาจจะมีการอารมณ์ร้อนใส่กันนะคะอาจจะโมโหใส่กันนะคะโดยเฉพาะใครที่มีกุ๊บกิ๊บโดยเฉพาะใครที่มีโลกใบที่สองนะคะนะระวังจะมีปัญหาจะมีง้องแง้งงอแงกันกับโลกใบที่สองหรือกุ๊บกิ๊บนะคะนะ อืมเพราะมีเกณฑ์มีเกณฑ์แบบนั้นนะคะว่าจะมีการใส่อารมณ์การพูดจาแบบว่า เอ่อขึ้นละปรี๊ดเลยนะคะนะแล้วก็อาจจะมีบางท่านอาจจะมีการบล็อกแล้วก็ไม่คุยกันสักพักหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะ เออ ในเรื่องของ คนโสดคนโสดโสดไปก่อนนะจ๊ะวันวันพฤหัสนะเพราะว่าดูแล้วเนี่ย เราก็ไม่โสดเขาก็ไม่โสดไหม <laughs> นะโดยเฉพาะคนโสดเนี่ย เอ่อจะมีคนไม่โสดเข้ามาในชีวิตจะเอาเราเป็นโลกใบที่สองนะคะอาจจะมีเกณฑ์แบบชวนไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไหมเออเดี๋ยวหาที่ไปเที่ยวหาไปนั่งนั่งเอ่อนั่งชิวๆกันไหมอันนี้ ระวังนะนะคะใช่ค่ะมีคนมาชอบเยอะอายุน้อยกว่านั่นแน่ <laughs> นะคะมาแล้วเชียว อืมหมอจูนเปล่านะหมอจูนเปล่าแบบว่าเอาความลับมาเปิดเผยนะมีอะไรขึ้นมาหมอจูนอ่านเรียบเลย <laughs> อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะแต่ละเอียดแน่นอนนะจ๊ะ นะมีเรื่องกุ๊บกิ๊บแน่นอนทั้งคนโสดและคนไม่โสดนะคะมีเรื่องพวกนี้เข้ามามันเป็นอาทิตย์เดียวเองไม่เป็นไรมันเป็นช่วงดวงเนาะช่วงจังหวะของดวงเนาะช่วยไม่ได้คนมีเสน่ห์ใช่ไหม อ่าความรักสุขภาพสุขภาพระวังในเรื่องของอารมณ์จะอารมณ์ค่อนข้างร้อนนะอาทิตย์นี้นะชาววันพฤหัสแล้วก็จะอยู่ในโหมดปิดสวิตช์ไม่อยากคุยกับใครอย่ามายุ่งกับฉันฉันอยากอยู่ด้วยอยากอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้นะคะมีเกณฑ์แบบนี้นะ สุขภาพ อารมณ์แล้วก็ระวังใครที่เป็นภูมิแพ้ให้ระวังเรื่องภูมิแพ้โดยเฉพาะบ้านใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวระวังจะมึนหัวบ้านหมุน นะคะแล้วก็ปวดแขนปวดเข่า นะคะ อืมชาวพฤหัสอาทิตย์นี้จะฝันฟุ้งเลยฝันถึงโลกเกี่ยวกับวิญญาณฝันถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้วอย่างนี้นะคะ เนาะดูแลเรื่องระบบน้ำเลือดน้ำเหลืองด้วยนะ สุขภาพโชคลาภโชคลาภชาววันพฤหัสเป็นยังไงจ๊ะ โชคลาภยังไม่เด่นนะจ๊ะชาววันพฤหัสจ๋าเขาบอกว่าเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์นะที่รักนะไม่เป็นไรอาทิตย์หน้ามาดูใหม่ยังเหลืออีกหลายวันหมอจูนโอเคจ้ะ <laughs> แต่ขอสื่อได้ไหมอะมันมีหลายอย่างอ่ะจัดไปจัดไปสื่อได้แก่เลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทะเบียนรถ เลขจากความฝันเลขหน้าไพ่หมอจูนมีสองเจ็ด หก หนึ่ง สาม แปดแล้วก็หนึ่งแปดนะคะ สีนำโชคได้แก่สีฟ้าพาสเทล สีเงิน แล้วก็ สีแดงอมส้มคือสีนำโชคของชาววันพฤหัสนะจ๊ะ อืม นะ ไปมาแล้วค่ะ งานขาวดำเพื่อนตายทั้งผัวทั้งเมียไว้เป็นอะไรคะ อู้ขอให้เขาไปสู่สุคติไป สู่ภพภูมิที่ดีนะคะ โอ้ยเรื่องไม่แม่นบางทีก็ไม่ต้องเรื่องไม่ดีก็ไม่ต้องไม่แม่นก็ได้นะ เรื่องไม่ดีเนี่ยแม่นจัง เนาะ นะ ถ้าเรื่องไม่ดีนี่อ่านแล้วแบบอุ้ยไม่อ่านหมอจูนไม่เห็นแม่นเลยอะไรจะได้ไปงานขาวดำไม่เห็นได้ไปไม่เป็นไรค่ะยินดีว่ามาเถอะ <laughs> ว่ามาเถอะนะเรื่องไม่ดีไม่เป็นไรไม่ต้องแม่นก็ได้นะคะ เนาะ